ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้อยู่กับตัวนักฆ่านะครับลูเซียสนั่นเองนะครับ ก็หลายๆคนในช่องคงรู้แล้วนะครับ ที่ผม ไม่ทำคลิปแนวอื่นๆนะครับ เพราะว่าผม กำลังปั้นตัวนักฆ่าอยู่นั่นเองนะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาปั้นเนาะ หลังจากที่ไม่ได้จับมาเป็นปีนะ ก็นะครับสำหรับในวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ เป็นเซตเปิดบอสนะครับ เป็นเซตเปิดบอสเวทที่ทำให้เราเปิดบอสได้แบบไม่ตายนะครับ เกือบ 90% นะครับ คือเราจะไม่ตายนะครับ ถ้าใช้เซตนี้นะครับ โดนเวทยิงก็ไม่ตายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของกันเลยนะ ของชิ้นแรกนะครับ เซตเปิดบอสของเรานะ ผมใช้เป็นดาบพิเศษนะครับ ดาบพิเศษมันดียังไงทำไมผมถึงเลือกใช้ดาบพิเศษนะครับ ข้อดีของดาบพิเศษนะครับ ประเด็นที่1คือ damage มันจะลดตามคีนะครับ ถ้าเราอัพคี1หน่วยมันจะลด ATK ไป1หน่วยนะครับผม โดยนักฆ่าของเรานะครับ เป็นสายที่เน้นคีนะครับ การใช้ดาบพิเศษก็จะทำให้เราลด damage ไปด้วยนะครับ แถมดาบนี้นะครับ มันยังเพิ่มต้านเวท 7% แล้วก็ MDF เพิ่ม 2 เท่าของเลเวลนะครับ แล้วก็มีออฟประปราประปวานะครับ ทำให้มันถึกเวทมากนะครับ แล้วผมก็ยัดเป็นหินอี นิริวาอีกแล้วนะครับผม เพราะว่ามันเพิ่มในต้านเวทต้านอาวุธอีกอย่างละ 10% นะครับ แล้วก็ในส่วนชุดนะครับ เป็นลิกอาร์เมอร์นะครับ ยังไม่อัพนะครับ ยัดเป็นอีรินิวานะครับผม ก็เอาความถึกเนาะ แล้วก็ส่วนของเสริมนะครับ เป็นในออฟรอยัลนะครับ ในออฟรอยัลก็ยัด HP นะครับผม หรือจะใช้เป็นเสริมอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าในออฟรอยัลมันมีข้อเสียนะ ข้อเสียคือ ถ้าเราโดนตีดอกแรกแล้วมันเป็น skill สลบเงี้ย แล้วก็จะนอน ไปเลย3วินะครับ ถ้าถึกไม่พอก็ตายได้นะครับ ก็แนะนำว่าไปเสริมอื่นดีกว่านะครับ แต่ผมใช้ในออฟรอยัลมารีวิวเพราะมันง่ายดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของแหวนนะครับ ผมใช้เป็นมิลีเซลิสนะครับ เพราะว่า เราถือดาบนะครับ ถ้าเราใช้มิลีเซลิสมันจะเพิ่มวิทแล้วก็ มันจะเพิ่มวิทให้เรา 50% ของเลเวลนะครับ เราจะได้ความถึกแล้วก็ได้ HP ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดต้านทานเวทให้ดูนะครับ ต้านทานเวทผมจะขึ้นมาที่ 2,055 เลยนะครับ แล้วก็ มีออฟเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้บวกในค่าตัวเลขให้เราเห็นนะครับ ซึ่งเราก็จะถึกเวทแบบมากๆเลย นะครับ สำหรับเซตนี้นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะมา test กับ มินิบอส map นะครับ ผมเป็นมินิบอสแบบธาตุแสงนะครับ ซึ่ง เป็นมินิบอสที่ตีเวทแรงเชี่ยชิบหายนะครับวายวอดนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็แบบนะครับพี่ผมมาฟาร์มนะครับ ผมโดนมันดอกเดียวผมหลับเลยอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะมารีวิวนะว่าเราจะตายไหมสำหรับเจอไอ้บอสนี้ และของเราก็อยู่ที่ 39,000 นะครับ แล้วก็ เซตที่ผมใช้นะครับในการตีบอสก็จะเป็น อาร์เทมิสนะครับ อาร์เทมิส2สล็อตนะครับ ที่เลือกใช้เป็นอาร์เทมิส2สล็อตแทนที่จะเป็นพีเซียนนะครับ เพราะว่าอาวุธนี้มีออฟลับนะครับ ออฟลับคือบวก ATK 4% นะครับ มันก็จะ สูสีกับ พีเซียนนะครับ แล้วก็มีเจาะเกาะด้วยนะครับ เจาะเกาะนี่เป็น จากอาวุธแล้วก็จากออฟดาวนะครับ ทะลุผ่านกายภาพเลเวล5นะครับ ทำไมถึงต้องใช้เป็นดาวทะลุผ่านกายภาพเลเวล5นะครับ เพราะว่า เกาะของไอตัวมินิบอสแสงนี่โคตรจะหนาเลยนะครับ ถ้าไม่มีทะลุผ่านกายภาพนี่ damage มันจะเบานะครับ แล้วก็ ชุดที่ใช้นะก็เป็นฟัมรีเอสนะครับ ไม่ใช่อีลานะครับ เพราะว่า ฟัมรีเอสมันบวกเจาะเข้าถึง 15% นะครับผม มันทำให้เราตีเข้าเกาะอย่างแน่นอนนะครับ เสริมก็เป็น ดาวเจาะเหมือนกันนะครับผม ก็เป็น เสริมที่จะใช้ตีนะครับ เป็นในออฟเรยันยัดเนโร่นะครับ ทะลุผ่านกายภาพเลเวล3นะครับ แล้วก็ ในเสริมชิ้นที่2ก็เป็นทะลุผ่านกายภาพเลเวล4นะครับ หลายๆคนก็จะสงสัยทำไมพี่ไม่ใช้เวล5ทั้ง3อันเลย ทำไมใช้เป็น5 3 แล้วก็4นะครับ เพราะว่าถ้าหากเราใช้เลเวล5 2ดวง เหมือนกันนะครับ มันจะปรับให้ผลของดวงที่2นะครับ ที่เป็นเวล5มีค่าเท่ากับเวล4นะครับ ซึ่งผลนี้มันจะมีผลต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการใส่ 555 จะมีค่าเท่ากับใส่ 543 ได้ผลเท่ากันนะครับ ผมเลยเลือกที่จะใส่ 543 นะครับ เพราะว่า มันจะประหยัดงบ แล้วก็มีค่าเท่ากันนะครับ ใครรวยก็ 55 ได้นะครับ แต่ก็ มีผลเท่ากับคนใส่ 543 นะครับ แล้วก็แหวนครับ ใช้เป็นศิลาสังหารครับ ยัดอาจารย์โอริเทียสติดดาวการกินตัวเลเวล5นะครับ นี่คือเซต damage ที่เราจะใช้ตีบอสนะครับ เดี๋ยวผมขอกินยาแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว damage มัน จะน้อยไป เราจะไม่ใช้สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็พัดไปตามปกตินะครับ นี่เป็นเซตเปิดบอสนะครับ ทุกคน แล้วมาดูกันว่าเราจะตายไหม แล้วมาดูนะครับว่ามันจะตีแล้วเข้าเท่าไหร่ ฟึบโอ้ มันตีเราไม่โดนนะครับ ดอกแรก คือรอบนี้ฟรีละ ปาไปนะครับ 2ดอกก็ตายนะครับ ปกติคนอื่นจะตีเข้าน้อยกว่านี้นะครับ เพราะว่าเกาะมันหนานะครับ คือใช้ดาวทะลุนี่มันจะแบบเจาะเกาะได้นะครับ ก็เลยปา2ทีตายนะครับ แล้วผมขอ เซต buff แป๊บ ก็รอเลือดเด้งไปเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะให้มันลองตีเราให้โดนนะครับ มันจะตีเราไหมนะ เอา มันไม่ตีนะครับ สงสัยมันกลัวเรานะครับ ก็ฟาร์มชิลไปเลยนะ ถ้ามันไม่ตี หลังจากที่ผมลงมาหลายรอบจัดนะครับ มันก็ <laughs> ไม่ตีนะ คือเอางี้เดี๋ยวรอบนี้เราจะลากมันให้มันตีเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage ที่มันทำกับเราเนาะ คือให้มันตีก่อนหนึ่งดอกก็เราค่อยตีมันนะครับผม เอาแบบนี้แล้วกัน มันถึงจะได้ทดสอบได้นะครับ รู้สึกว่าวันนี้ดวงดีนะครับ หลบได้ตลอดนะ ไม่รู้ทำไมนะ หรือว่ามันรู้ว่ามันตีเราไม่เข้านะ มันเลยทำแบบนี้ โอเค รอบนี้จะลากนะครับผม จะลากเนาะ เดี๋ยวเขากด skill นะครับ ดูนะครับ มันจะตีเรา ดู นี่นะครับ ไม่ตายนะครับ โดน 20,000 เห็นไหม นี่นะครับ ข้อดีคือโดนเวทแล้วไม่ตายนะครับ โดนแค่ 20,000 นะครับ แล้วรอบนี้ดูอีกรอบนะครับผม เมื่อกี้โดน 20,000 นะครับ คือเป็นปกติอาจจะโดนแรงกว่า 20,000 นะครับผม อาจจะ 4-5 หมื่นก็แล้วแต่โชคนะครับ แต่เมื่อกี้โดน 20,000 นะ เพราะว่า MDF เราสูงแล้วก็มีต้านเวทด้วยนะครับ ทำให้เราถึกมากนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ไม่รู้จะโดนเท่าไหร่นะครับ ไอ้เหี้ย 100,000 นี่ชัด